بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านครับ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธานั้น เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องศึกษาให้ละเอียด และรอบคอบ เพราะว่าในการที่เราท่านทั้งหลาย ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เกิดมาอยู่ในโลกดุนยานี้เนี่ย ผมเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับเมื่อครั้งก่อน บอกว่าเรามาในโลกดุนยานี้เนี่ย มาเพื่อที่จะนำเอาอิสลามเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าใครก็ตามแต่ จะยากดีมีจนขนาดไหน จะใหญ่โตเป็นเจ้าเป็นนายขนาดไหน จะร่ำรวยขนาดไหนก็ตามแต่ หน้าที่ประการสำคัญประการหนึ่ง ของการเกิดมาบนโลกดุนยานี้ก็คือ นำเอาอิสลามเนี่ยไปใช้ในการดำเนินชีวิต วันนี้วิถีชีวิตของมุสลิมประการหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องออกห่าง เพราะถือว่าการงานทั้งหมดที่เป็นความดี จะไม่ได้รับการเหลียวแลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย ถ้าหากว่าพฤติกรรมอันน่าหวาดกลัวตรงนี้ มันเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา นั่นก็คือ อันตรายของการโอ้อวด ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การโอ้อวดนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความอันตรายอย่างยิ่ง เป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องตัดขาดออกไปจากวงจรชีวิตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ตัดขาดออกไปอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นพี่น้องครับความล้มเหลวแล้วก็ความพินาศเนี่ยจะเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ศรัทธาอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าวิถีชีวิตของผู้ศรัทธายังเกลือกกลั้วอยู่กับความโอ้อวด ท่านพี่น้องครับ การโอ้อวดนั้น ทำให้ผู้ที่ปฏิบัติสิ่งนี้เนี่ย อาจจะเกิดความรู้สึกใจนะครับมีความรู้สึกที่มีความสุข แล้วก็เกิดความรู้สึกที่เป็นความสุขของชีวิตจริงๆเพราะว่าอะไรล่ะมีคนเห็น มีคนชมเชย มันเป็นความสุขชั่วระยะเวลาสั้นๆไม่นานนักพี่น้องครับ แต่ว่าไอ้ความโอ้อวดตรงเนี้ยเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสร้างความสุขให้เราแป๊บเดียวเนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะจากชีวิตเราไป แล้วมันไม่ได้ทิ้งอะไรไว้เลยให้แก่ชีวิตของเรา นอกจากอาซาบที่จะมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อุตส่าห์ทำดีตั้งเยอะ แต่ใจนึกโอ้อวดผู้อื่น ไม่ได้รับคุณงามความดีด้วยแล้วก็ยังได้รับการลงโทษได้รับอาซาบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ ท่านพี่น้องครับ บรรดา นักวิชาการอิสลาม ได้สรุปอันตรายทั้งหมดห้าข้อ หรือผลเสียต่างๆเนี่ยห้าข้อด้วยกัน สำหรับบุคคลที่มีการโอ้อวดอยู่ในการดำเนินชีวิต ประการที่หนึ่ง ความดีงามต่างๆที่ทุ่มเททำลงไปเนี่ยจะกลายเป็นสิ่งที่ว่างเปล่า ไม่มีผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะได้รับรู้จากคำสอนจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อัปยศอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธา ในประเด็นแรกเนี่ยอยากจะบอกกับพี่น้องนะครับว่า ความดีที่เราทำลงไป เป็นสิ่งที่ว่างเปล่า จะเป็นสิ่งที่จะไม่ได้ยังผลแห่งความดีเป็นสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งพี่น้องครับ การทำความดีเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยถ้าหากว่าทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆ เพียงการเก็บหนามออกจากทาง เราจะพบว่าในหะดีษของท่านนบีนั้นอัลลอฮ์มอบสวรรค์ให้แก่ชายคนหนึ่งที่เก็บหนามออกจากทาง แม้กระทั่ง ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ด้วยความสงสารที่มีต่อสุนัขตัวหนึ่ง เอาน้ำนี่นะครับมาให้สุนัขกินในขณะที่สุนัขมันหิว โดยจิตใจของเขานั้นมีความเมตตาต่อสุนัขตัวนั้นเขาทำเพื่ออัลลอฮ์ ไอการงานเล็กๆน้อยๆตัวเนี้ยเอาน้ำให้สุนัขกินเพียงครั้งเดียวนะ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนให้เขาได้เข้าสวรรค์ของพระองค์ในวันกิยามะห์ คนบางคนเนี่ยไม่เคยทำความดีอะไรเลย แต่รู้สึกว่าตนเองนั้นทำผิดไป ก็ได้สำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วยังไม่ได้ทันทำความดีอะไรเลย เกิดตายในขณะนั้นเนี่ย ด้วยความดีแห่งจิตใจที่สำนึกผิดกับอัลลอฮ์ ทำตรงนั้นเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อัลลอฮ์ให้คนเหล่านี้ได้เข้าสวรรค์ของพระองค์มาแล้วพี่น้องครับ ดังนั้น ในการที่เราทำความดีอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ขอให้เรานั้นมีจิตใจที่ มีความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องตรึกตรองในประเด็นนี้ให้มากๆก็คือว่าจะทำดีอะไรลงไปในการกระทำของเราขอให้มีความจริงใจกับอัลลอฮ์และกำจัดเอาความโอ้อวดเนี่ยออกไปจากการนึกคิดอย่างเด็ดขาด มิฉะนั้น การทุ่มเททำความดีอะไรของเราก็แล้วแต่ จะเป็นสิ่งที่เป็นโมฆะ ไม่ได้รับความดีเป็นสิ่งตอบแทนแถมยังได้รับอาซาบได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกด้วย ประการที่สองเป็นความไม่ดีนะครับที่มันเกิดขึ้นกับคนที่ทำอะไรในลักษณะที่โอ้อวด เรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับประเด็นแรกอัลลอฮ์ไม่ตอบแทนอะไรเลยในสิ่งที่เป็นความดีประการที่สองนี้ ความเสียใจความสิ้นหวังอย่างที่สุด จะเกิดขึ้นกับชีวิตของผู้ศรัทธาอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไอ้การที่เราทำความดีไป ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดก็ดี ไม่ว่าจะเป็นการนมาซทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แต่ว่าจิตใจเนี่ยเนียดหรือว่ามีความโอ้อวดเนี่ยมันแอบแฝงอยู่ในใจของเราแม้แต่เพียงเล็กน้อยพี่น้องครับ อัลลอฮ์ไม่รับ ไอเราเองก็กระยิมใจนะครับว่าเดี๋ยวตายแล้วเนี่ยเราจะได้รับคุณงามความดีต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ เรามีความหวังเรามีความภาคภูมิใจเหลือเกินความดีที่เราทำไปเนี่ยทำไปมากเหลือเกิน แต่ว่าพี่น้องครับ หลายๆคน ไม่ได้รับในสิ่งตอบแทนที่เป็นสิ่งที่เป็นคุณงามความดีที่เขาได้กระทำลงไป เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำไปในความดีนั้น มันมีความโอ้อวดเนี่ยแอบแฝงอยู่ในการปฏิบัติตรงนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีกลัวมากที่สุด ดังหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้นะครับว่า อัควะฟุมาอะคอฟุอะลัยกุม สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุด ที่จะเกิดขึ้นกับพวกท่านก็คือว่าชะฮวะตันคอฟียะห์ อารมณ์แฝงที่มันแอบแฝงอยู่ในการทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแล้วตรงนี้มันจะส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นกับเรารู้ไหมครับพี่น้อง มันจะส่งผลให้เกิดความเสียใจ เกิดความสิ้นหวังอย่างที่สุด หมดอะไรตายอยากเป็นความอัปยศแห่งชีวิตมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เราตายไปแล้ว เราน่ะหวังว่าอยากจะไปได้รับคุณงามความดีเป็นสิ่งตอบแทนแต่ว่าเมื่อตายไปแล้วสิ่งเหล่านี้ที่เป็นความดีที่เราทำไปเนี่ยผลตอบแทนไม่มีเลย มันเป็นฮาบาอันมันซูรอ มันกลายเป็นขุยผงธุลี ที่ปลิวว่อนอยู่ในอากาศเพียงอย่างเดียวเท่านั้นพี่น้องครับ นี่แหละอันตรายอันดับที่สองที่บรรดาอุลามะได้บอกเอาไว้ ประการที่สามเป็นอันตรายอีกประการหนึ่ง ของการที่มีจิตใจที่โอ้อวดในการปฏิบัติสิ่งที่เป็นคุณงามความดี นั่นก็คือ หลังจากที่ชีวิตจากโลกดุนยานี้ไปแล้ว ไม่มีโอกาสแก้ตัว ไม่มีโอกาสที่จะเรียกร้องสิทธิใดๆทั้งสิ้นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อย เพราะอะไรพี่น้องครับ มาดูหะดีษบทหนึ่ง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะพี่น้องครับที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องออกห่างจากการโอ้อวดในการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี หะดีษบทหนึ่งเนี่ยท่านมะฮมูดอิบนิลูบัยดิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนะอัควะฟุมาอะคอฟุอะลัยกุมอัชชิรกุลอัศฆอร อัรริยาอุ ยะกูลุลลอฮุเยามัลกิยามะฮ์ อิซาญะซันนาสะบิอะมาลิฮิม อิซฮะบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฟิดดุนยา ฟันซุรูฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซา เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านพี่น้องครับ ท่านมะฮมูดอิบนิลูบัยดิน รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริง สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุด ที่มันจะเป็นสิ่งแอบแฝงอยู่ในการปฏิบัติคุณงามความดีของพวกท่านก็คือการโอ้อวด ซึ่งการโอ้อวดนั้นเขาเรียกว่าเป็นชีริก เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ชนิดเล็กๆชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าหากว่าไอ้ความโอ้อวดเนี่ยมันแอบแฝงอยู่ในจิตใจของท่าน ในขณะที่ท่านทั้งหลายทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแล้ว ก็แปลว่าสิ่งนั้นเนี่ย คนคนนั้นไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง คนคนนั้นทำเพราะอยากจะอวดคนอื่น คนคนนั้นทำเพื่อความสุขในการได้อวดคนอื่น ในสิ่งที่เป็นความดีที่ตนเองได้ปฏิบัติลงไป ท่านพี่น้องครับมาดูนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ในหะดีษอีนี้นะครับต่อไปอย่างไรบ้าง ยะกูลุลลอฮุเยามัลกิยามะฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้ทรงตรัสในวันกิยามะห์ ภายหลังจากที่บรรดาผู้คนทั้งหลาย ได้รับสิ่งต่างๆที่เป็นการตอบแทนที่ดีงามหมายความว่า คนที่เขาทำความดีต่างๆคนที่เขาทำอามัลซอและห์ แล้วเขามีหัวใจเนี่ยบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาได้รับสิ่งตอบแทนอันมากมาย พี่น้องลองคิดดูนะ ความดีที่ทำกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์เนี่ยเพียงเล็กน้อยเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนอย่างมากมายเหลือเกิน เหมือนดังหะดีษหนึ่งที่นบีบอกว่า รอกอะตานิมินัลฟัจริ อัฟดะลุมินัดดุนยาวะมาฟีฮา การละหมาดเพียงสองรอกอะห์ ละหมาดซุนนะห์สองรอกอะห์ก่อนละหมาดซุบฮีเนี่ย อัลลอฮ์จะตอบแทนให้ด้วยสิ่งต่างๆที่ดีกว่าทรัพย์สินในโลกดุนยานี้ทั้งหมด เป็นสิ่งที่ดีมากพี่น้องครับทำความดีต่างๆเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนี่ยอัลลอฮ์ตอบแทนมากมายเหลือเกิน ข้อสำคัญก็คือว่า ขอให้เราอย่าได้มีการโอ้อวดอยู่ในการปฏิบัติของเรา หะดีษบทนี้บอกต่อไปนะครับว่าเมื่อประชาชนทั้งหลายเขาได้รับความดีเป็นสิ่งตอบแทนในการปฏิบัติความดีของเขาเหล่านั้น คนที่โอ้อวดในการทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี จิตใจโอ้อวดนักหรืออัลลอฮ์สั่งอย่างนี้นะครับว่าจงไปหาบุคคลที่ท่านทั้งหลายต้องการอวดเขา และไปเอาผลตอบแทนจากคนเหล่านั้น หมายความว่าเราอวดใครก็ไปเอาผลตอบแทนจากคนเหล่านั้นมาเป็นสิ่งตอบแทนในการปฏิบัติของเรา โอ้อวดผู้คนเหรอเอาไปหาผู้คนเหล่านั้นว่าเขามีผลตอบแทนให้แก่เราหรือเปล่า โอ้อวดคนนั้นโอ้อวดคนนี้โอ้อวดคนใหญ่คนโตโอ้อวดรัฐมนตรีโอ้อวดคนที่เป็นนักการเมือง อยากจะโอ้อวดคนเหล่านั้นมากนักไปเอาผลตอบแทนจากคนเหล่านั้น นี่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้ทรงตัดในวันกิยามะห์กับคนที่ทำความดีในลักษณะที่มีจิตใจที่โอ้อวด วิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธานั้นพี่น้องครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะ ที่จะต้องตัดขาดออกจากการโอ้อวดโดยเด็ดขาด การทำความดีต่างๆทั้งหมดตลอดชีวิต ไม่มีคุณค่าอะไรเลยพี่น้องครับ ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรที่จะเป็นความดีเป็นผลสะท้อนที่ชีวิตของเรา อยากที่จะได้รับในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ไม่ให้ผลตอบแทนอะไรเลยในสิ่งที่เป็นความดี อัลลอฮ์ใช้ให้ไปเอาความดีจากคนที่เราไปอวดเขา แล้วอวดเขาเนี่ยพี่น้องครับ ผมเรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วในตอนต้นนะครับว่า จะได้สุขใจก็ชั่วระยะเวลาประเดี๋ยวประดาวเท่านั้น แต่ทำงานอวดคนนั้นได้พูดอวดคนนี้ได้อ่านกุรอานอวดพวกนั้นความสุขใจเนี่ยมันเกิดขึ้นแป๊บเดียว หลังจากนั้น ความดีงามต่างๆทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับเลยในวันกิยามะห์ แล้วขาดทุนไหมครับพี่น้องประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าอุลามะได้สรุปแล้วนะครับในข้อที่สองบอกว่า ความเสียใจความสิ้นหวัง ความผิดหวังในสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วชีวิตจะพบกับความอัปยศที่สุดในวันกิยามะห์ นี่เป็นความขาดทุนที่ชัดเจนพี่น้องครับแล้วประการที่สามที่เน้นย้ำตรงนี้ก็คือไปในวันกิยามะห์แล้ว แก้ตัวไม่ได้ นะครับไปเรียกร้องสิทธิใดๆจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้เลย อาจจะไปเรียกร้องกับอัลลอฮ์อย่างนี้นะครับว่ายาอัลลอฮ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฉันทำเพื่อพระองค์นะ แต่ด้วยอารมณ์ของฉันเนี่ยมันมีความโอ้อวดแอบแฝงอยู่นิดเดียวทำไมอัลลอฮ์ลบการงานต่างๆที่เป็นความดีตรงนี้เนี่ยเป็นโมฆะไปหมดเลยล่ะทำไมจึงเป็นอย่างนั้นยาอัลลอฮ์ ไม่มีสิทธิ์พี่น้องครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้เด็ดขาด ดังนั้นพี่น้อง ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามแต่ชีวิตของเราจะลำบากยากเข็ญจะยากจนจะไม่มีความสุขจะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายในชีวิต มันก็แค่ดุนยานี่แหละพี่น้องครับ ถ้าได้ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์แล้วยิ่งมีความบริสุทธิ์ใจ ตัดขาดหัวใจออกจากการโอ้อวด เราจะไปสบายกันในวันนู้นพี่น้องครับ เราจะไปสบายกันในวันกิยามะห์ ในวันที่ชีวิตของเราจะไม่ตายอีกแล้ว ในวันที่ชีวิตของเรากลับไปแล้วจะไปได้รับ การต้อนรับจากอัลลอฮ์ ได้รับความยินดีได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างน้อยๆเนี่ยพี่น้อง ผมเชื่อมั่นว่า ผมและก็พี่น้องผู้ฟังทุกคนรวมทั้งพี่น้องผู้ศรัทธาในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่ได้ทำอะไรอะไรที่เป็นคุณงามความดีไป คนเหล่านั้นต้องการผลตอบแทนที่ดีจากอัลลอฮ์ต้องการสวรรค์เป็นสิ่งตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าต้องการอย่างนี้ง่ายนิดเดียวพี่น้อง บางทีไม่ต้องทุ่มเททำในสิ่งที่เป็นความดีมากมายนัก ทำในสิ่งที่เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ขอให้มีความบริสุทธิ์ใจในการทำคุณงามความดี จะเป็นงานทางดุนยาเราก็ได้รับในสิ่งที่เป็นความดีในโลกอาคิเราะห์ด้วย ตัวอย่างเช่นพี่น้องครับ คนบางคนเนี่ย ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแล้วก็ได้ความดีเป็นสิ่งตอบแทนเฉพาะดุนยานี้เท่านั้น เพราะว่าเขาไม่ได้เนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ ถ้าอะไรก็ตามแต่เป็นสิ่งที่ฮาลาล ที่มันเกี่ยวข้องกับโลกดุนยาแล้วเขาก็ทำไป แล้วจิตใจของเขาเนี่ยเนียดทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความดีในดุนยานี่ก็ได้ ผลตอบแทนที่เป็นผลบุญในโลกอาคิเราะห์ก็ได้ ดังนั้นถ้าหากว่าคนที่มี ความฉลาดนะครับในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเราจะต้องมีความฉลาดในการที่เราปฏิบัติภารกิจไปในแต่ละวัน คนเราทำความดีเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้องครับผู้ศรัทธาที่ฉลาดจะต้อง ทำความดีเนี่ยให้ได้ทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ความดีในดุนยานี่ก็ได้ ผลบุญตอบแทนจากอัลลอฮ์ในโลกอาคิเราะห์นี่ก็ได้ ตัวอย่างง่ายๆพี่น้องครับ เราแปรงฟัน เราแปรงฟันทำความสะอาดปากและฟันของเราเนี่ยพี่น้อง ให้เราเจตนาทำตรงนี้เนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเนี่ยปากสะอาด ได้รับความสดชื่นได้รับความดีในชีวิตแห่งโลกดุนยานี้ผลบุญในโลกอาคิเราะห์ก็ได้รับด้วย เพราะในหลักการอิสลามเนี่ยสอนว่าอันนะซอฟะตุมินัลอีมาน ความสะอาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธาเนียดทำตรงนี้ทำเพื่ออัลลอฮ์ความดีงามในโลกดุนยานี่ก็ได้ความดีผลบุญในโลกอาคิเราะห์นี่ก็ได้รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน ดังนั้นทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความดีนะให้มันได้ทั้งดุนยาแล้วก็ให้ได้ทั้งโลกอาคิเราะห์ด้วย เหมือนตัวอย่างเช่น เราอาบน้ำก่อนเข้านอน ถ้าเราไม่ได้เจตนาทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับขาดทุน มันได้อะไรล่ะพี่น้องได้ความสดชื่น นะครับได้เนื้อได้ตัวหอมก่อนที่จะนอน ได้แค่นี้แหละพี่น้องครับได้ความสดชื่นก่อนที่จะหลับนอน แต่ผลบุญในโลกอาคิเราะห์นั้นจะไม่ได้เพราะเราไม่ได้เนียดทำตรงนี้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเนียดทำตรงนี้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาบน้ำตอนก่อนเข้านอนนี่แหละได้รับผลบุญด้วย มีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่รายงานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างชัดเจนว่า บุคคลที่อาบน้ำทำความสะอาดก่อนเข้านอนเมื่อเขาไปหลับนอนแล้วเนี่ยถ้าเขาทำตรงนั้นทำเพื่ออัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะส่งมาเลาอิกะฮ์มาอยู่กับเขาในเวลากลางคืน ไม่ว่าจะพลิกตัวไปทางด้านใดก็ตามแต่มาเลาอิกะฮ์นี่จะกล่าววิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ขอให้อัลลอฮ์เนี่ยประทานคุณงามความดีให้แก่คนคนนี้ขอให้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษให้แก่คนคนนี้เพราะเขานอนหลับพักผ่อนในสภาพที่เนื้อตัวสะอาด อัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ อัลลอฮ์ยิ่งใหญ่จริงๆนี่คือสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาด้วยให้ดีนะพี่น้องครับวิถีชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธานั้นถ้าหากว่าเราได้ศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วความดีงามจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่างมากมาย วันนี้ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่า วิถีชีวิตของผู้ศรัทธาเวลาทำความดีอะไรก็ตามแต่ อย่ามีการโอ้อวดแอบแฝงอยู่ในจิตใจอย่างเด็ดขาด ถ้าสิ่งนี้มันมีเราจะผิดหวังเราจะเสียใจเราจะไปเรียกร้องอะไรกับอัลลอฮ์ไม่ได้แล้วเราจะเป็นผู้ที่ขาดทุนที่สุดขาดทุนในลักษณะที่ไม่มีโอกาสที่จะกลับเนื้อกลับตัวอีกเลย ดังนั้น จะต้องให้ชีวิตของเราจิตสำนึกของเราเนี่ยปลดออกจากการโอ้อวดให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถจะเร็วได้นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์